เนี่ยตรงเนี้ย
ชมพูสีอะไรมั่ง
สีชมพูอันนี้สีอะไรอ่ะ
สีขาว
สีเหลือง สีเหลืองอันนี้เป็นสีขาวอันนี้อะไรอ่ะอะไร
อันนี้หมีหมี
อันนี้สีเหลือง อันนี้อะไร
สีขาวอันนี้ดอกไม้
อันนี้อะไร
อันนี้ดอกไม้มัน
อะไรนะ นี่อะไร
อันนี้ไหนอันนี้ไหน
เฮ้ยเฮ้ยแม่
อันนี้ก็ดอกไม้
เฮ้ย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 
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่จิ้มเฮ้ยไม่จิ้มหายยังแล้ว
อันนี้ผึ้ง
เฮ้ยจ๋าไม่จิ้มหายยังแก
อาเชื่อน้องจ๋ามีอะไรบ้างชี้
ไก่ดูนะ ดู ไก่ดูนะดูดิ
ไม่ต้องดูด้วยแล้ว
ดูดิ
เชื่อน้องจ๋ามีอะไรมั่งมาดู
เชื่อไก่มีดาว
มีดาวแล้วมีอะไร
ดูได้ดิ
ท็อปไปอยู่กับน้องไป
ไม่อยู่
เดี๋ยวแม่เปิดให้ดูทีหลัง เดี๋ยวแม่เปิดให้ดูทีหลัง ไปอยู่ตรงโน้นก่อนเดี๋ยวแม่
ไม่อยู่
แม่ก็เปิดให้ดู
เดี๋ยวแม่เปิดให้ดูทีหลัง
มีดาวแล้วมีอะไร
เขาจะดู
เอาไปเล่นกับน้องไปเล่นกับน้อง
ร้องประเทศไทยก่อนแล้วครับดูอ่ะ
ไม่ ใช่ว่านิ่งตูนิ่งดูเนี่ย
ร้องใหม่ร้องใหม่ประเทศไทย
ไอ้ดวงมันเป็นไง
เดี๋ยวร้องเพลงเข้าไปดูประเทศ
ไอ้ดวงมัน
ไทย รวมเลือดเนื้อ
มาตัวใจ
จะร้องจากเมื่อกี้แต่จะร้องอยู่แต่
ไอ้ดวงมันเนื้อตาที่ไทย ไอ้จะห้ามร้องร้อง เฮ้ยเฮ้ยไอ้แดง ไอ้วีวีแดง เฮ้ยเฮ้ย อย่า นักบินหวานมาแล้ว
ร้องเขาร้องมาเขาร้องให้พี่ท็อปร้องมา
ไอ้ไทยรวมมาเชื่อใจ ไม่ให้ไก่ดูด้วยเป็นประชารัฐ ไทยไทยทุกส่วน อยู่น้ำลง
ไปดูกับพี่ท็อป
มวล
เออไป
รวมมาร่วมไม้ ละจะมา ขี่ไทยแลกสงบ แต่ลบไม่กา
จะจบแล้วจะจบแล้ว
เฮลาจางไม่ให้เลยพี่ ละเรือ อย่างเดียวพี่ เริ่มแห่งไทย พี่ไม่ให้ไทยเย้า
เก่ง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 
หลบดิแม่จะอ่านพี่ท็อปก่อนน้องจ๋าหลบพ่ออ่านเอาน้องจ๋าทีดิ
อ่ะตรงไหนเรา
นี่ไงนั่งกับแม่เนี่ย เอาไปแม่จะบอกว่า แล้วบิดกระต่ายอยู่ไหน แล้วบิดกระต่ายอยู่ไหนอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น
อยู่ไหน
เออจิงโจ้อยู่ไหน
จิงโจ้อยู่ไหน
ไหนไหนชี้จิงโจ้ดิ
นี่
หมูอุดอูดอยู่ไหน
นี่ นี่
เก่งมาก
นี่
จ้าจ้า
มาหอไง
จะ fish ปลาอยู่ไหน
นี่
เออเก่งน้องจ๋าชี้มั่งดิลูกชี้มั่งอะไรเอ่ย
งูอยู่ไหนงูอยู่ไหน
Snake snake
งู snake งู
นี่
เก่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บงูดิ
P P P panda
P panda
นี่ จิงโจ้อยู่ไหนจิงโจ้
เออเออเอาน้องด้วยดิ
Umbrella umbrella ร่ม
นี่
Umbrella ร่ม
ร่มร่มแม่อยู่ไหน ราชาแม่อยู่ไหน
ว้าย
นี่
เอาน้องถามอีกน้องถามอีก
ราชาป้าอยู่ไหน
พระราชาพ่ออยู่
นี่ นี่
เอา C cat แมว
พระราชา พ่อพระราชาแม่
C cat แมว
นี่
เออ
อีดัก
เออ D dog D dog หมา
หมาอีดักอีดัก
เออ
อันนี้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 ชื่อเปล่า
โอ
Elephant ช้าง elephant ช้าง
Elephant ช้าง elephant ช้าง
ไอ้แดงไอ้แดงจะเอาช้าง
เก่งมาก เออเออ elephant ช้าง
เอาไม่ เอาดูดิ
V V V violin violin
จะดู
ไวโอลิน
จะดู
Violin
จะดู
อ่ะน้องจ๋าน้องจ๋าแม่บอก
Rabbit กระต่าย
Rabbit เก่งมา ก
A N
ไข่ต้มอยู่ ไหน
A N A N
ไข่ต้มอยู่ไหน
A N
นี่
เก่ง A
A
N มด
N
A N มดเก่งมากเลย
B B bird
B bird นก
นี่
เก่งมากหันหน้ามาด้วยลูก
C cat
C cat แม
C cat
วเมียวเมียว
ไม่ต้องบอกภาษาไทยมันดี
ไอแมง
มันจะเก่งได้ไง
อ่ะอ่ะท็อป
อันนี้เป็นแมง
เออกอดกันกับน้องดิ
กากัน
กอดกันดิ กอดกันกอดกัน เอ้ยรักน้องรักน้องเออดูน้องยังรักพี่เลยเห็นไหม
อ่ะพี่อ่ะ
ตัวเองถามลูกดิ
เอ้ย เออ เอาห้าม
โอ
เอาห้ามดิ้
ย
แม่ นางดูหน่อยให้นางกาดูหน่อยดิแม่
ทับกัน
ดูหน่อยดิ ให้นาง